สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมนิกซ่า Channel และเพจเลาะซิดปลานะครับวันนี้เราก็ มาย้ำคลองโมง นะ ก็น้ำลงเยอะเลยครับ น้ำลงเยอะไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงไปติดตามชมกันเลยไป นบาสโดนแล้วครับยังไปไม่ถึงไหนเลยออกมา โอ้ใหญ่ด้วย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไง เฮ้ยมาซอยดูมาซอยดู
นบาสโดนแล้วครับโอ้ยยังเห็ดยังมาแล้วอยู่
เฮ้ยมันจะเข่าเหอะจะเข่าเหอะ เฮ้ยมาซอยดูมาซอยดูเขางามไหม เขางามไหมเขางามไหม
ลงน้ำปะเนี่ย
มาบอมมาตักมาตัก นี่แหละ
ได้บ่ได้บ่ อุ้ยบาสโดนแล้ว
โอ้
โอ้ใช้สาม โอ้ยเอาก้อนมือเลย บาสโดนแล้วครับ เดี๋ยว ตักได้บ่ตักได้บ่นะ อุ้ยบาสโดนแล้วโอ้โห โอ้ใช้สาม โอ้ยเอาก้อนมือเลยนบาสโดนแล้วครับ โอ้ย บนรูปมันหนังตีดมาล่ะ เฮ้ยติดอยู่คันมันเซฟมาตัวน่ะ เออโชว์ปลาหน่อยนะบาส ปลดล็อกเร็วนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้นะบาสแป๊บนึงครับ โอ้มันนอนพุ่มตัวนี้ นะบาส skipping นี่ครับเรามาดูตัวปลาเราถ่ายรูปครับโอ้ยหมานเกิน คนมันจะหมานน่ะ <laughs> ให้โชว์ปลาหน่อยมี gripper ปะ โอ้ย3 กว่า <laughs> 3 กว่า โอ้ย3แน่นอนครับ เดี๋ยวถ่ายรูปครับผมเดี๋ยวโชว์ตัวปลาหน่อย นี่ สวยงามครับ3นี้แน่นอนครับโอเค ถ่ายรูปครับเก็บคลิป โคตรเมียกับสูบหน่อยโอ้ย มองกัดบักทอดมื้อนี้บ่กัดเลยเว้ย เป็นตะมีบ่มีเนาะว่า โอ้บ่มีตัว เป็นแต่นอนอยู่
ดูแล้วครับ
บาดบาด บาดบาดบาด โหล เดี๋ยวนะครับให้สวิง โอ้ โอ้โห ปลาแรงดีครับ โอ้โอเค ดันสอง เรียบร้อย ขึ้นละ2 โล ว่าแล้วพุ่มนี้เลย กัดบัดเบียดว่ะ โอเค2 โลครับใช้2โอเคครับเดี๋ยวเก็บภาพครับ ยอด บาสมาแล้ว โอ้โห นกเพียบเป็นแสนตัว หมองนี้ต้องได้ยกใกล้พายขาม อุ้ย แมงนี่บ่ถึก โอ้ยดูดบ่ถือโคตรแมงนี่
ข้ามใช้แล้วเฮา
เอาใกล้ขึ้นพายเลย เมื่อนั้นไอ้กับพายพากับถอดเกลื่อน แต่หักตีก่อนเด้อมีป่าอยู่แถวนี้ โอ้ยเสียดายกัดบ่ถือเมื่อกี้นี่ มันดูดจุบหนึ่ง ถือใบ เฮ้ย เอาอยู่บาสอยู่บาส skipping ไงวะไงใหญ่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  ติดตุ๊บเดี๋ยว โอ้ยเข้า โอ้เข้าตัววะ โอ้ย ว่าแล้ว โอ้เสียดายรุดวะ โอ้ยบสั้นขาดได้นะเมื่อกี้นี่ โอ้ยนะบาสหลุดครับ เสียดาย ดูเราซื่อๆเนี่ยมันวะ โอ้มันเริ่มมีโตแล้วแถวนี้ โอ้ น่าเสียดาย
อยู่แล้ว เฮ้ยติดมินติดมิน บัว โอ้ยหลุด มาติดมินนะ
โอเคครับตอนนี้ เหนื่อยมากครับแบตหมดแบตเราหมดเราก็เกาะกันมาก็ขึ้นช้าหน่อย วันนี้ก็กดกันไปคนละ1แต้มนาบาสได้1แต้มผมได้1แต้มผมทำหลุด1นาบาสทำหลุด2นะครับวันนี้ก็ อย่างตามสภาพหมายนะครับ เรือเครื่องเยอะโอเคเดี๋ยวเรา ทำการ เก็บเรือก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย